วันนี้น้องนาขวัญวิ่งตามวิ่งอ้อนตลอดให้พานอน เพราะว่าฝนตกนะคะ เนี่ย ไปตรงไหนก็วิ่งตามนะคะ ก็เลยพามานอนสัก5นาที10นาที ให้น้องนาขวัญหลับก่อนเนี่ยดูทำตาสิคะ พอน้องนาขวัญหลับแล้ว แม่มะลิซ้อนก็จะแอบแอบ ลุกขึ้นไปทำงานบ้าน นี่หลับแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนแอบไปทำงานบ้าน ปล่อยให้เขาอยู่ตัวเดียว บนตั่งนี่แหละค่ะ น้องน้ำหวานค่ะ น้องน้ำหวานสีดำ ดำมืดเลยนะคะ เห็นไหมคะ ดำจนไม่เห็นลูกกระตาเลยค่ะ อันนี้ถ่ายกลางวันนะคะ เนี่ย เวลาแม่มะลิซ้อนปลูกผักก็ขอมีส่วนร่วมทุกครั้งนะคะ อยากเข้ากล้องค่ะ น้องน้ำหวาน น้องน้ำหวานคนสวยของยาย เห็นไหมคะ สวยน่ารัก แล้วก็จะมีพี่ทองหยอดค่ะ พี่ทองหยอดนี้สีน้ำตาลนะคะ พี่ทองหยอดนี้แก่แล้ว ถ้าเปรียบเป็นคนนะคะ ก็น่าจะอายุ 90 ปีแล้วล่ะ เพราะว่าพี่ทองหยอดอายุ 13 ปีย่าง 14 ปีแล้วค่ะ ก็มีน้องหมาอยู่ 2 ตัว น้องแมว 1 ตัวนะคะ น้องแมวเลี้ยงระบบปิดนะคะ น้องหมาทองหยอดก็น้ำหวานด้วยเลี้ยงกึ่งปิดกึ่งเปิดค่ะ บางครั้งก็ให้ออกนอกบ้านนะคะ